คนที่มีปัญหา มีภูมิกันเยอะเกินไปจนทำให้เกิดปัญหาอย่างเช่นข้อเข่าเสื่อม อาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย
ค่ะ
ไม่ว่าเบาหวานรูมาตอยด์หรือ เอส แอล อี นะครับพวกนี้เนื่อง ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาวเหล่านี้มันหลั่งสารเยอะเกินไป สร้างภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปก็โจมตีตัวเราเอง
ค่ะ
เมื่อเรารู้เช่นนี้เราก็สามารถปรับให้มันลดลงโดยมีการสูตรโดยมีการใช้สูตรที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ
สาเหตุล่ะคะอาจารย์ที่ทำให้ภูมิสมดุลมันมากไปเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ครับ หนึ่งกรรมพันธุ์สองอาหารการกินและการการใช้ชีวิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราแต่หลายๆคนก็ทราบกันดีแหละแต่เราจะควบคุมมันไม่ค่อยได้
ค่ะ
นะครับเมื่อเมื่อทราบแล้วก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อมีอาการเกิดแล้วอย่างเช่นกรณีของข้อเข่าเสื่อมนะครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มทราบก็ต่อเมื่อ เราเริ่มมีอายุนะเลยวัยรุ่นไปเล็กน้อย
<laughs>
นะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ความเสื่อมนี่เกิดขึ้นก็ความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งเป็นกระดูกที่คั่นระหว่างข้อเข่า
อืม
ข้อสองข้อของกระดูกของทุกๆทุกๆข้อ
ที่เหมือน support คอยรองรับน้ำหนัก
ครับ ทุกๆข้อในร่างกายจะมีกระดูกอยู่สองชิ้น
ค่ะ
แล้วก็มีกระดูกอ่อน คอยปรับ คอย คอยรองรับไม่ให้มีการขัดกันอยู่
ค่ะ
กรณีของเข่านะครับก็มีข้อเข่าข้างบนกับข้างล่างแล้วที่เห็นในภาพตรงนี้ไอ้ที่เห็นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยนั่นคือกระดูกอ่อนนะครับ
อืม
เวลามันเสื่อมไปแล้วก็มีการ คดโค้งของของเข่าด้วย มันก็จะมีการขัดกันกับกระดูกสองชิ้นสองสองชิ้นนี้อย่างชัดเจนก็แน่นอนครับย่อมจะมีอาการปวดครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือให้ลดอาการปวดตรงนี้ซะ
ค่ะ
วิธีการลดอาการปวดตรงนี้ก็คือทำให้เม็ดเลือดขาวไม่ก่อให้เกิดอาการปวดนั้น
ค่ะ
คนที่เขาก็มีการพบว่า ในอาการลักษณะคล้ายๆกันอาการปวดก็คนที่มี กระดูกทับเส้นนะฮะก็จะมีอาการปวดลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
ในคนที่มีหมอนกระดูกทับเส้นเนี่ย ข้างในไขกระดูกเนี่ยนะครับจะมีสารที่ลักษณะคล้ายๆเจล นะครับแต่ถ้าถ้านั่งเวลาผิดปกติไปหรือออกกำลังกายผิดปกติไปเบี่ยงร่างกายผิดปกติไปเจลนี่มันจะไหลออกออกมาสู่นอกบริเวณตรงกลาง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วกระดูกสองชิ้นของกระดูกไขสันหลังเนี่ยมันก็ทับ แล้วก็ไปทับเส้นประสาท
ไปขัดเลยปวดเจ็บ
นะไปทับเส้นประสาทก็ทำให้เกิดอาการปวดนะครับ
ค่ะ
อาการเหล่านี้มันจะหายไปเองได้แต่โดยการทำกายภาพบำบัด
ค่ะ
นานๆ
ค่ะ
แต่ด้วยอาการที่มันเจ็บมากๆมันเคลื่อนไหวก็ค่อนข้างจะยากแล้วเพราะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือลดอาการปวดนั้น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการลดปวดที่เราลดได้เนี่ยก็คือลดการที่มีเม็ดเลือดขาวสร้างอาการปวดมากเกินไป
ค่ะ
นะครับ วิธีการนะครับ คนที่มีอาการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาว มีการหลั่งสาร สาม ตัว
ค่ะ
จริงๆมันเยอะกว่า สาม ตัวแต่หลักๆคือสามตัวนะ
หลักๆสามตัวอะไรบ้างคะ
คือเรียกว่าที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก และ interleukin สิบเจ็ด ที่เห็นในภาพเนี่ยครับ มันก็จะทำให้ทำให้เกิดอาการอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ไขได้โดยการลดระดับของสารเหล่านี้
ไอ้สามตัวเนี้ย
ทั้งสามตัวนี้นะครับ
ลดลง
เพราะฉะนั้นเมื่อมันลดลงอาการอักเสบมันก็จะลดลง
ค่ะ
อาการข้อเข่าเสื่อมก็จะลดลงนะครับ